คำถาม โลกแตกนะฮะ เราควรมีรองเท้าวิ่งกี่คู่เพื่อน เราควรมีกี่คู่เรามีคู่เดียวจบหรือเราต้องมีหลายคู่ หรือยังไง สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับผมวันนี้ครับมี ปัญหาโลกแตกที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับก็คอมเมนต์มาถามกันว่า ผมเพิ่งมาวิ่งหรือผมกำลังเข้าสู่วงการวิ่ง หรือมาวิ่งเล่นๆขำๆเนี่ย ผมจะมีรองเท้าวิ่งกี่คู่นะครับ เพื่อนหลายคนก็ไปดูอินฟูที่เขามารีวิวหรือมาป้ายยาเขามีรองเท้าเยอะแยะเลยแล้วแบบ เพื่อนๆแบบเฮ้ยเอากูจะซื้อคู่ไหนดีกูจะใช้แบบไหนดีวะกูจะใช้เท้า Max Cushioning Super Trainer หรือ Super Shoe เลยที่มันมีคาร์บอนก็จบไปเลยไหม ซื้อคู่นี้คู่เดียวจบไหมจะได้ไม่ต้องซื้อ2คู่ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเราควรจะมีรองเท้าวิ่งกี่คู่นะฮะ ที่ เอาไว้ใส่ลงงานหรือไว้ใส่วิ่งทุกๆวันนะฮะ สำหรับผมเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่คู่ผมจะเป็น คนที่ซื้อรองเท้า ไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็คือไม่ใช่ซื้อมารีวิวผมไม่ได้เป็นนักป้ายยาผมไม่ได้เป็นนักรีวิวรองเท้าครับผมเป็นคนที่ ออกกำลังกายด้วยการวิ่งลงงานวิ่งบ้างนะครับส่วนตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยก็ ประมาณนี้เพื่อนๆก็มี New Balance New Balance อยู่ตรงนู้นเพิ่ง เอาไปใส่วิ่งมาเพื่อนๆหลายคนก็แบบมีข้อสงสัยไงว่าเอ้ยผม รองเท้าคู่นี้คู่เดียวจบไหมพี่หนุ่มต้องซื้อเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยผมเพิ่งมาวิ่งเนี่ย สามารถใส่รองเท้าที่เป็น super shoe คาร์บอนอย่างนี้ได้ไหมซื้อคู่เดียวจบไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่ายังไงนะฮะว่ามันควรจะมีคู่เดียวหรือมันจะต้องมีหลายคู่นะครับส่วนตัวผมอ่ะ ผม เลยจุดที่ จะต้องมีรองเท้า Max Cushioning หรือต้องมีรองเท้าวันที่แบบ กูอยากจะเดินกูอยากจะแบบ easy easy หัวใจโซนหนึ่งอะไรเงี้ยผมไม่ต้องแล้วผมใส่อะไรก็ได้ผมใส่อะไรก็ได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบมีหลายๆคู่แต่ที่ซื้อมาเนี่ยก็คือเพราะชอบ รองเท้าที่ เราไปลองที่ร้านเราใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันใช่สำหรับ รองเท้านะครับวิธีเลือกอันนี้ผมก็ บอกเพื่อนๆไม่ได้นะครับว่า มันจะเหมาะกับเพื่อนๆไหมบางรุ่นมันก็ไม่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้ทำมาเพื่อเราอะแล้วก็บางอย่างบางรุ่นเนี่ยมันทำมาเพื่อนักวิ่ง elite ของเขารูปเท้าแล้วก็ไม่เหมือนเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบรุ่นไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรุ่นนี้มันถูกโฉลกกับเรา ก็ต้องซื้อลองใส่สักประมาณ จริงๆรองเท้าเนี่ย ต้องลองสัก 21 โลเพื่อน20 โลอ่ะมันถึงจะรู้ว่ามันจะมีอาการ เอฟเฟกต์อะไรตามมา กัดไหมคับไปไหมหน้าชนไหม upper ระบายอากาศดีมีความหือความอือ มีการชนอุ้งเท้าไหมอะไรมันรัดไปไหม ประมาณ 20 โลครับมันถึงจะรู้ ถ้าใส่ลองที่ร้านเดินๆยังไม่รู้หรอก <laughs> มันดีหมดแหละ มันของใหม่ เพื่อนๆต้องไปลองวิ่งก่อน สัก 20 โลผมบอกเลย 20 โล 10 โลก็ยังไม่รู้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูคู่แรกก่อนที่ผมมี คือที่ชอบมากเลยนะที่ชอบมาก ที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคือแม่งใช่ แล้วแม่งคู่นี้สามารถเป็นคู่เดียวจบได้เพื่อนๆ New Balance SC Elite V4 V5 กำลังจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะราคาลงอีกนะครับเมื่อที่หารองเท้าแบบใส่คู่เดียว คู่เดียวจบเลยเนี่ยผมแนะนำเลย SC Elite V4 ตัวนี้มีคาร์บอนนะครับ เป็นรองเท้าคาร์บอนที่ไม่ได้โหด ไม่ได้แรง ไม่ได้แบบใส่แล้วสะท้านเท้าหรือแม่งแบบโอ้ยแรงว่ะ เป็นรองเท้าที่กลมอ่ะ กลม ใส่เสร็จแล้วมันแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรตามมาเลยเพื่อนๆ เร็วได้แรงได้ใส่ได้หมด long run interval tempo ข้อเสียมีข้อดีเยอะ ระบายอากาศดีมาก upper ระบายอากาศดีมาก Phantom Fit ลุยฝนเปียกฝนผมใส่ 21K ลุยฝนตกแป๊บเดียวแม่งแห้ง ระบายอากาศดีมาก พื้น ยึดเกาะดีมาก ฝนตกเปียกๆเลย ไม่ลื่นไม่ฉลับเลย แต่ถ้าเกิดมันมีเศษทรายหรือเศษอะไรมันก็มีอาการฉลับบ้างนะครับ มันก็ลื่นบ้าง ตามสภาพพื้นผิวมันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันหนึบหมด มันก็จะมีลื่น แต่ระบายอากาศดีมากนะครับ ก็เผื่อไซส์อันนี้ต้องเผื่อไซส์หน่อย ถ้าเกิดเลือกตรงไซส์มันน่าชนครับ toe box มันค่อนข้างแคบนะฮะ ถือว่าดีดีมาก เร่งความเร็ว ข้อเสียคือเรื่องความเร็วต้องเค้น แต่ถ้าเค้นแล้วถึงจุดที่เพื่อจะวิ่ง pace นั้นน่ะ มันก็จะนิ่ง มันจะคงความนิ่งของ pace นั้นไปเรื่อยหัวใจก็จะนิ่งอยู่นะครับ แต่จะเร่งอ่ะมันต้องเค้น ถือเป็นรองเท้าที่ดีมาก คือ New Balance เนี่ยมันจะมีอีกหลายอันเลยที่ออกมาเป็นเทรนเนอร์เป็น Rebel แต่ผมแนะนำเลย คู่นี้เพื่อนๆตัดใจซื้อคู่นี้ คู่เดียวจบไม่ต้องไปซื้อ Rebel ไม่ต้องไปซื้อเทรนเนอร์เว้ย คือแม่งจบเลย ไม่มีหือไม่มีอือไม่แบบโอ้ใส่แล้วปวดตีนล้าตีนมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนแบบเป็นนักวิ่งธรรมดาวิ่งทั่วไปออกกำลังกาย คู่นี้ผมแนะนำว่าเป็นคู่เดียวจบได้นะฮะ อันเนี้ยมีคาร์บอนด้วยวิ่งสนุกขึ้นทำท้ายมีคาร์บอนวิ่งสนุกขึ้นนะครับ คนไม่แข็งแรงใส่ได้อันเนี้ยเหมาะจะเป็นรองเท้าวิ่งคู่แรก ใส่ซ้อมใส่อะไรได้คือครบอ่ะ มีอย่างเดียวคือจะเร่งมันต้องเค้น แล้วก็เวลาขาหมดแรง มันน่าจะถ่วงส้นหน่อยมันหนักไม่รู้มันเป็นอะไร แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยเจอแหละถ้าคนมาเล่นใหม่ๆอาจจะเจอแบบแล้วหมดแล้วอุ๊ยยกไม่ขึ้นมาหนักเหมือนมีถ่วงส้น แนะนำเดี๋ยวมันราคาจะลงอีกนะเพื่อนๆก็ไปหากันได้ แล้วก็ที่ผมมีอีกก็คือ Adidas Pro 4 อันนี้ก็ตามกระแส ออกมาใหม่ ตอนมี Pro 3แม่งก็กัดชิบหายกัดวอดวายหมดเลือดสาด ดีดแรงใส่ดีอะไรก็ดี ก็โอเคต้องมีก็สำหรับผมก็โออ่ะ ก็ แต่เวลาใส่วิ่งก็เมื่อยตีนโฟมมันนิ่มแล้วก็ Energy Rod มันไม่ได้แบบส่งอะไรมาก กระจายแรงออกนะครับ ก็ดีเบาราคาแรงไปหน่อย นะครับส่วนตัวก็ชอบก็ใช้ได้ก็ไว้ใส่โรงงาน หรือมาใส่วิ่ง ทั่วไปก็ได้แต่ ใน pace ที่เร็วขึ้นหน่อยที่ผมใส่นะก็จะ pace 5อะไรเงี้ยขึ้นไปถึงจะใส่เจ้าตัวนี้ออกไปวิ่งนะครับถ้ามาวิ่ง pace 7แล้วไปผมก็ไม่ใส่หรอกอะไรเงี้ย ก็โอเคก็ไม่ทนด้วย <laughs> ก็ไม่ทำให้ใส่บ่อย ก็ไว้ใส่โรงงานนะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะเป็น super shoe คู่แรกนะจริงๆไม่เหมาะ เลยไม่เหมาะเป็นรองเท้าที่จะใส่ทุกวันด้วยเพราะว่าไม่ทนนะครับแล้วก็ราคาแรงค่อนข้างแรง คือมันลดคุณภาพลงอ่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของรองเท้าให้มันแบบเบาให้มันอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ผมก็มีอันนี้ก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าใครมีถึงอยากลองก็ได้ก็สามารถใส่เป็นคู่แรกได้มันเร่งเร็วจริงมันถึงจะแสดงศักยภาพของมันออกมาได้มันใส่เดินใส่จ๊อกๆก็ได้ Pro 4 Pro 3มันใส่ได้หมดนะฮะเพื่อนๆก็ซื้อมาเป็นรองเท้าใส่ เหมือนเรียกว่า daily trainer ทุกวันผมเห็นมีคนใส่เยอะแยะ Pro 4นะครับใส่เดินใส่วิ่ง pace 8 pace 7 pace 9 pace 10อะไรเงี้ยเห็นเยอะแยะเลยที่สวนนะครับ อันนี้จะแบรนด์จีน361ดีกรีนะครับ Future Future อันนี้ก็ เพื่อนๆก็ถามมาเยอะว่าคู่เดียวจบไหมพี่ราคาไม่แรงอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันต้องแข็งแรงนิดนึง ใส่วิ่งช้ามันมีอาการสะท้านเท้านะครับหลายคนเจอสะท้านเท้าโฟมไม่ได้นุ่มอันเนี้ยมันแน่น อันนี้ผมเอามาใส่ซ้อม วิ่งทุกวันก็มันวิ่งช้าได้วิ่งช้าได้แต่ว่าไม่สนุก มีแผ่นนะแต่ว่าไม่สนุกถ้าเทียบกับNew Balance New Balance วิ่งช้าสนุกกว่าวิ่งช้าสนุกกว่าแล้วก็สบายเท้ากว่านี่วิ่งช้าไม่สบายเท้า ต้องเร็วขึ้นมาต้องแบบ pace 6 6ขึ้นไปอ่ะ6ถึง5ถึง4อย่างเงี้ยอันนี้จะวิ่งสนุกมากใส่ระบายอากาศดี ก็ดีติดข้อเสียก็มีก็คือเชือกยาว ยาวเชี่ยเลยต้องมัด2รอบใส่มัดไปรอบเดียวทีไรนี่แม่งแบบหลุดต้องมา2ทบไม่ใช่2รอบเพื่อน ใส่ไปแล้วแม่งวิ่งไปปุ๊บหลุดรำคาญอ่ะยาวไปไหนยาวอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วดีพื้นยึดเกาะดีระบายอากาศดีโฟม ออกไปทาง firm นุ่มแน่นนะครับไม่ได้นุ่มยวบนะครับยวบตรงส้นแค่นิดเดียวที่เหลือแน่นหมดยิ่งตกก็มาไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่เหมาะกับ เรียกว่าคนที่ยังไม่แข็งแรงพอดีกว่าจะซื้อมาใส่แบบจอกๆแบบผมมันนี่ไม่เหมาะจะทำให้เมื่อยล้าได้นะครับ ไม่เหมาะ นะหลายคู่แหละ <laughs> ผมใส่ต่างวาระไปนะ อยากวันวิ่งชิวๆผมก็ใส่อันนี้อยากจะเร็วๆมันๆตบมันๆก็ คู่นี้หรือเลสเตผมก็ใส่โปร4แล้วก็ มี Saucony Saucony อันนี้ไว้ race day อย่างเดียวเลย ไม่เคย มีแค่ลองเอาไปใส่ วิ่ง 10 โล jog 10 โล แต่ว่าวิ่งเร็ว วิ่งเร็วอยู่ pace 6 pace 5คู่นี้ระบายอากาศดีมากโฟมตอบสนองดีมากสำหรับผมคือ the best ในปีนี้คือผมยกให้คู่นี้นะ ASICS ยังไม่ได้ลองเพราะว่า ผมมี Superblast ผมขายไปแล้วมีหนึ่งทั้งหนึ่งทั้งสองนะสองผมขายไปแล้วหนึ่งคือว้าวสองคือแบบใส่แล้วแบบ เหี้ยสองเหรอวะอะไรเงี้ยทำมาแบบอะไรวะอะไรแบบไม่ได้ว้าวเท่าวันแรกแค่มันระบายอากาศดีแล้วก็ มัน ไม่กัดไม่ชนแค่นั้นแล้วก็ใส่ไปสักพักหนึ่งก็แบบเฮ้ย ไอ้แค่หนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกเลยว่าโฟมแบบหนึ่งดีกว่าสองมันจะแน่นๆแต่ใส่ไปสักพักก็จะชอบนะก็รู้สึกว่าเออมันก็วิ่งวิ่งสบายวิ่งง่ายแต่ก็ แบบขายดีกว่า <laughs> รู้สึกไม่ค่อยถูกจริตขายไปซื้อคู่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยก็ได้คู่นี้มา คู่นี้ the best เลยแรงเร็วไม่เหมาะกับมือใหม่ไม่เหมาะกับมือใหม่เลยอันนี้ต้องคุณแข็งแรงแล้วก็คุณวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วคุณ เรียกว่า need ต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งของตัวเองหรือต้องการ PB วิ่งได้หมดทั้ง มาราธอน10 โล 5 โล 21 โลวิ่งได้หมดเลยคู่นี้ ผมว่าจบระบายอากาศดีทุกอย่างดีหมดพื้นลื่นนิดหน่อยช่างหัวมันไม่เป็นไรไม่ค่อยมีผลอะไรกับผมไม่ได้วิ่งตากฝนไม่ได้วิ่งลุยน้ำอยู่แล้วครับถ้าฝนตกเอาไปคู่ไป <laughs> นะครับอันนี้ดีราคาก็แรงอยู่นะครับ สำหรับผมอันนี้ไว้ส่วนมากจะไว้ race day ไม่ค่อยได้เอาไปใส่วิ่งจอกแจ็คเหมือนกันไม่เคยเอาไปใส่นะฮะ มีมาแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งอันนี้คือแบบ วันที่ขี้เกียจจริงๆขี้เกียจจริงๆก็คือ Nimbus 25ก็คือมันไป27แล้วใช่ไหมแต่คือ25มันก็ยังใช้ได้ character โฟมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากก็จะเปลี่ยน upper หรือเปลี่ยนรูปทรงมันให้มันดูเรียวดูแบบ pure ดูสวยขึ้นนะครับ คือ25 26 27เนี่ย ไม่ได้ค่อยต่างอะไรกันเลยครับ feel ก็คือตัวนี้มันแบบเป็นนุ่ม นุ่มนุ่มอ่ะนุ่มเลยใส่เดินใส่ทำงานใส่ back cushion ได้เลยใส่เที่ยวอะไรเงี้ยหรือวันที่ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูไม่ได้อยากวิ่งเร็วนี่กูอยากจะเดินเดิน jog jog ผมก็ใส่คู่นี้ไป แต่ใส่นานไม่ได้ใส่นานเมื่อเพราะว่า โฟมมันจม เอา long run อะไรเงี้ยจมวิ่งเร็วๆรู้สึกหนักเท้าหน่วงเท้าแล้วก็ มันไม่คืนแรงง่ายๆคือตบเร็วมันไม่คืนแรงเพื่อน โฟมมันมีความนุ่มเด้งอยู่นะนุ่มเด้งอยู่แต่ว่าวิ่งเร็วแล้วมันไม่คืนแรง มันค่อนข้างจะกินแรงอะทัวมันจมเหมาะกับ jog ชิวๆเป็น9เป็น10เป็น8อะไรเงี้ยอันนี้เหมาะคนที่แบบวิ่งชิวๆอ่ะไม่ได้คิดว่าต้องวิ่งเร็วอะไรเงี้ยออกกำลังกายทุกวันอันนี้ก็เหมาะใส่เดินใส่มันสบายเท้ามันสบายมาก25 26 27 Nimbus เพื่อนๆไปเลือกดูอันนี้ ได้เลยสำหรับผมก็คือไว้ใส่วันที่แบบ recovery เลยอะ recovery แบบ เดินไปซื้อปาท่องโก๋ซื้อต้มเลือดหมูหน้าปากซอยหรือ jog ไปซื้อก็จะใส่คู่นี้ไป แล้วใส่พวกรองเท้าที่มันแบบคาร์บอนหรืออะไรเงี้ยมาเยอะแล้วมันก็อันเนี้ย ฮิวเท้า Nimbus ตระกูล Nimbus อะ25 26 27 25ถูกแล้วแต่หาไม่ได้แล้วมั้ง มันก็จะมี26 27 26ก็ถูก27ก็ยังราคาแรงอยู่เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่แบบ กูไม่คิดจะวิ่งเร็วอยู่แล้ว สบายๆก็ประมาณนี้คือควรจะมีอย่างน้อยสัก2คู่ก็ได้กันมันพังเผื่อบางคนเนี่ยซื้อคู่เดียวเลยซื้อแบบโปร4มาอย่างเงี้ยคู่เดียวเลยกะคู่เดียวพอมันพังไวแต่มันพังไวมันไม่ทนเท่าโปร3นี่มันพังไวมากเลยนะเว้ยเพราะว่ามัน บั่นทอนทุกอย่างออกไปเกือบหมด มันก็เลยแบบให้รองเท้ามันเพิ่มประสิทธิภาพ ทำความเร็วได้เยอะๆมันก็เลยแบบไม่ทน เพราะฉะนั้นควรจะมีอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งก็คือแบบ ก็แล้วแต่เพื่อนแล้วกันถ้าแข็งแรงก็เอาที่มันมีคาร์บอนก็ได้รองเท้าแบบพวกเนี้ยเท้าจีนที่มีคาร์บอนมันก็ช่วยได้วิ่งสนุกนะครับเห็นอย่างแบบของ Mizuno ก็มีเนาะ Neo Vista อะไรเงี้ยสองมันก็มีแผ่นไนลอนอันนั้นก็ช่วยให้วิ่งสนุกขึ้นก็ได้ แล้วคนถามมาผมมาเยอะว่า ไอ Adidas Evo SL นะที่เขาคิดกันเนี่ยมันคู่เดียวจบได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วกันแต่ว่าก็เป็นรองเท้าที่ดีคู่นั้นก็สามารถเป็นคู่เดียวจบได้พวก New Balance อะไรนะ Rebel V5 เนอะอันนั้นก็ใส่ได้ใส่เที่ยวใส่อะไรได้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกแล้วกันแต่ถ้าผมแนะนำก็ Elite V4 ผมว่ามันคุ้มคู่เดียวจบแต่ไม่ราคาลงด้วยเดี๋ยว V5 มันมามันจะราคาลงเว้ยถ้าใครที่เริ่มแล้วแบบ อยากได้รองเท้าคู่เดียวจบ อันนี้ผมแนะนำไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าชอบอันนี้ถ้าใส่ไม่ดีไปโทษเบิร์ดวิ่งไงอ้วน อันนั้นอันนี้เบิร์ดมันก็ใส่บ่อย V4 เพราะแม่งจริงๆแม่งดีจริงๆผมใส่จบ บุรีรัมย์มาราธอนวิ่งไม่ได้วิ่งเร็วด้วยวิ่ง pace 6 pace 7 pace 8อย่างเงี้ย มีอาการเมื่อยบ้างเพราะว่าเราวิ่งนานแต่แบบหลังเจ็บเอ้ยไม่ใช่หลังเจ็บหลังจบไม่มีอาการอะไรเลยเท้าเธอไม่กัดไม่หือไม่หาอะไรเลย คือไม่แบบสบายสุดแล้วอ่ะถ้าคุณ ไม่คิดว่าจะต้องเค้นอะไรอ่ะก็คู่นี้ผมแนะนำคู่นี้ แต่ถ้าคิดว่า อยากจะวิ่งด้วยทำความเร็วด้วยอยากจะมีใส่ซ้อมก็2คู่ผมแนะนำ2คู่ครับ เราจะไปซื้อตามนักรีวิวหรือนักป้ายยาที่แบบโอ้โหมีเยอะแยะเลยแบบพี่นุกอย่างนี้มันก็ไม่ได้พี่เขาซื้อมารีวิวให้เราดูนะครับก็เป็นทางเลือกให้เราว่าเอ้ยอันนี้มันจะเหมาะกับเราคู่นี้มันเอ้ยน่าซื้อไหมคู่นี้ราคาถูกใส่ดีไหมเอาไปใส่ daily ได้อย่างเงี้ยก็ ตามความเหมาะสมของเพื่อนที่คิดว่าจะซื้อคู่นี้มาใส่จะเหมาะกับเราไหมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะฮะส่วนตัวผมมีแค่นี้ แค่นี้แหละ ยังไม่มีเพิ่มนะยังไม่เพิ่มแล้วก็ยังไม่ได้ขายอะไรออกไปเพราะว่ารู้สึกว่า พอแล้วรู้สึกประมาณนี้ก็โอเคแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับรองเท้าวิ่งนะครับ ที่เพื่อนถามมาว่าเรา ควรจะมีกี่คู่นะฮะ ผมก็แนะนำว่าถ้างบถึงก็มี2คู่ละกัน ไว้ซ้อมทำความเร็วหรือลงงานสักคู่หนึ่งที่มีคาร์บอนหรืออะไรที่เพื่อนถนัดก็ได้คู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งก็คือรองเท้าที่เอาไว้ใส่ Daily Trainer ทุกวันวิ่งทุกวัน max cushion อะไรเงี้ยใส่สบายๆที่ไม่ต้องแบบทำความเร็วอะไรมากนะครับก็ มีคู่หนึ่งเพื่อกันรองเท้า แพงๆของเพื่อนๆมันพัง นะฮะส่วนใครงบไม่ถึงก็ คู่เดียวจบก็อย่างที่ผมบอกแนะนำ อันนี้หรือเพื่อนๆถนัด แบรนด์จีหรืออันไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆก็เอามาคู่หนึ่งที่คิดว่า มันเหมาะสำหรับฉัน คู่นี้แหละคู่เดียวงบไม่ถึงนะครับคู่เดียวจบพอ ขายแม่งแค่นี้แหละ ก็ได้นะครับแล้วแต่ ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนที่มีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรหรืออะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า